สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มา อัปเดต ในสวน ไร่นาสวนผสมนะครับผมนะ มาดูซิว่า มีผักอะไรงามมากเนาะ ดูไม้ไผ่กันเลยนะครับผมมีหน่อไหมเอ่ย น่าจะไม่มีหน่อเนาะ นะครับ ก็เริ่มงามๆกันเลยครับไม้ไผ่นะครับในคูน้ำก็มีปลา อยู่นะครับผมนะครับตอนนี้มะม่วงเริ่มออกดอก มะพร้าวก็เริ่มโตแล้วนะครับผมนะ ไม้ไผ่งามๆกันเลยนะครับผมนะ มาชมตอนนี้นะครับ ชมเริ่มแตกยอดเนาะ ท่านไหนอยากแกงชมหรือว่าทำชมชุบไข่ทอดนะครับทานกับน้ำพริกครับ มาครับท่านครับผมนะ กำลังแตกยอดกันเลยครับเจ้าอม นะครับหาเพื่อนมาชมนะครับผม ไร่นาสวนผสมนะครับ เนี่ยครับ หน่อไม้เริ่มแตกเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวรอให้ นาเขามาเก็บเองเนาะ มาถ่ายให้ชมเฉยนะครับ ไม้ไผ่ก็เริ่มงามกันเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ ส่วนท้องไร่ท้องนานะครับ ข้าวกำลังเขียวนะครับผมนะครับ พาเพื่อนๆมาชมเนาะ นะครับ เริ่ม ปลูกข้าวนาปังนะครับ นี่อีกนาหนึ่งนะครับผมนะครับ ปกตินี่ ปีนี้ ปีที่แล้วนะครับ ปลูกปอเทืองนะครับผมนะ ปีนี้น้ำเยอะเนาะสูบน้ำใส่นา ทำข้าวนาปังนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็ประมาณนี้นะครับผมนะ เงียบเหงาเป็นธรรมดาเนาะนะครับผม นะครับ แต่ละแปลง ก็จะปลูกข้าวนาปางกันหมดนะครับผม นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็บนคะนาจะปลูก ชมเพิ่มนะครับผม ปกติเราจะปลูกพริกเนาะ พริกขี้หนูพริกเม็ดใหญ่นะครับผมเนาะ ปีนี้ได้จะอมเนาะนะครับผมนะครับ เป็นแถวเลยนะครับสุดตุ้นเลยนะครับผมนะ ข้าวก็เริ่มโตกันเลยทีเดียวเนาะ นะครับในคูน้ำก็ยังมี ปลาให้ชมนะครับหลากหลาย นะครับผมนะ เดินมาถ่ายให้เพื่อนชมนะครับผมนี่ เป็นไร่นาสวนผสมนะครับอีกที่หนึ่งเนาะ มะม่วงเริ่มออกดอกกันแล้วนะครับผมนะครับออกช่อเลยครับผมนะครับ จะแก่แล้วนะครับเดี๋ยวจะออกลูกได้ทานแล้วนะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมไปพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะ จะได้ผลิตคลิปให้เพื่อนชมเนาะ งามๆเลยครับบรรยากาศท้องทุ่งนะครับผมนะ สวัสดีนะครับ